ครับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามบน TikTok กันเองผมใครที่ยอดผู้ติดตามไม่น้อยนะผมก็อยากจะเพิ่มผมตรงนี้ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ผมคุณก็กดลิงก์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่าก็จะเข้ามาในหน้า เค เอ็ม Social เลยนะครับ อ่าหน้าตาผู้ให้บริการ เค เอ็ม Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครกับใช้งานผมตรงนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครกับใช้งานผมตรงนี้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับผม หน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้ก็จะลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันนะผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมันมาตรงนี้ด้วยนะผมติ๊กด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่าง แล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็กดล็อกอินก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับผม อ่าครับผมก็มีลงชื่อผู้ใช้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อผู้ใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ อ่าครับผมกดลงชื่อผู้ใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมและอื่นนะครับ แล้ววันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดผู้ติดตามบน TikTok กันเองนะผมกด TikTok เลยนะครับผม อ่าส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยครับผมอ่าวันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมอ่าส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการเลยครับผมเอาขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ อ่าขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับผมอ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์คุณพี่ก๊อฟที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือด้านบนนี้นะครับ กลับมาครับผม ตรงวางครับผมก็เป็นอันสิ้นแล้วผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลย คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมนะขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอจะลงเข้าแล้วเฉลี่ยมาให้ผมในค่าใช้จ่ายมาแล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาผมกดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแสบสีเขียวตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วผม เอาไปรอสักครู่นะครับผมตรงนี้อ่าระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นอื่นกันดีกว่านะผมจะใช้โปรการซื้อเรานะครับ อ่าปล่อยการซื้อเราผมตรงนี้มีทั้งเลข ไอ ดี ของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราแล้วผมเขียนว่าเราดำเนินการนะผมตรงนี้ให้เราสักครู่นะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ อ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็มีสามหลักๆนะผมตรงนี้มีทั้งพร้อมเพย์นะครับผมแล้ว TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีสามอันเลยครับผม ครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ผมการเติมเงินครับผม ส่วนเพื่อนคนไหนนะผมอยากติดต่อแอดมินนะครับผมหรือแอปช้าหรืออะไรเงี้ยผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยผม add ไลน์ไปก็ได้นะครับผมหรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ครับ ส่วนตัวช่วยเหลือผมก็มีทั้งวอดบูนะครับผมแล้วก็แจ้งปัญหานะผมแล้วก็เลยก็เดินนะครับผมแล้วข้อความครับผมเอาคร่าวๆมานี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับผม เอาแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่าแล้วก็ผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามน้องเขาก็มีประมาณสามสิบสี่คนเองนะครับผม ขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมว่ายอดจะเพิ่มมาไหมผมตรงนี้นะครับ ถ้ารีไปแล้วนะผมยอดผมยังไม่เพิ่มมานะผมตรงนี้นะผมจะขออภัยด้วยนะครับผม ทำรายการตามคนนะผมตรงนี้ก็ไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ครับผมหลังจากผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมตอนแรกมีแค่สามสิบสี่คนเองนะผมผู้ติดตามนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นร้อยสามสิบสี่ผู้ติดตามแล้วนะผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็เพิ่มเร็วอยู่นะครับผมหลังจากผมตัดภาพมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะผมตรงนี้อ่าไม่มีอะไรแล้วผมกลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ แล้วก็ติดต่อมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยแล้วผมแต่เพื่อนคนไหนนะผมสนใจนะครับผมอยากทำตามแบบนี้นะผมอ่าก็ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาหน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนของคุณได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนของคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะผมตรงนี้ก็ได้ค่าตราคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้ที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมผมก็มีแนะนำอีกอันหนึ่งก็ผมคือซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำถึงห้าบาทขึ้นไปผมก็จะเปิดให้ดูฟรีแล้วผมมากกว่าสามร้อยเก้าสิบเรื่องเลยนะผม อ่าก็ประมาณนี้ผมมีภาคไทยซับไทยผมก็ไปเลือกดูกันได้นะผมหรือใครว่างๆก็ไปเลือกดูกันได้นะผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่ได้พูดด้วยผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ